โยทัศวรรณตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดแฟนๆแห่ส่งกำลังใจเพียบ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับอาโยทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงไทย โยทัศวรรณมีลูกสาวหนึ่งคนคือขวัญพิมพ์อัปสร ทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดละคร ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรได้ออกมาไลฟ์หลังคุณแม่โยทัศวรรณ เข้าโรงพยาบาลเข้ารับการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี ขนาด 1.5 นิ้วซึ่งแอบกังวลเล็กน้อย และเคยผ่ามาก่อนหน้านี้เมื่อปี 2518 โดยแฟนๆที่เข้าไปดูไลฟ์สดต่างเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย โดยทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรได้บอกว่า พอจะผ่าตัดจริงคุณแม่เกิดอาการกลัวขึ้นมาเล็กน้อย และเข้ารับการผ่าตัดช่วงเช้าวันนี้ หากมีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทราบอีกที